สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ค่ะ Honda Civic 4 door นะคะ รถยนต์ปี 1995 ค่ะ เป็นรถบ้านแท้ๆนะคะทุกท่าน รถขับนิ่มๆ ขับสนุกประหยัดนะคะ ขับทางไกลได้สบายเลยค่ะ เครื่องเบนซิน วีเทค มันๆนะคะ เกียร์ออโต้เข้านิ่มๆทุกเกียร์ไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องรอรอบกันเลยค่ะ ภายในก็สะอาดสวยหรูดูดีมีสไตล์นะคะ พวงมาลัย power ค่ะ พวงมาลัยก้านยกด้วยนะคะ แอร์หนาวๆค่ะทุกท่านกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบๆทั้งคันเลยนะคะ สมบูรณ์ดีค่ะ ช่วงล่างดีนะคะ ขับทางไกลได้สบายล้อแม็กก็ยังหล่อนะคะ ยางยังดีอยู่นะคะ มีดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะนิ่มๆง่ายๆนะคะ เบาะมีขาดตามรูปเลยนะคะ ขาดตะเข็บนิดหน่อยนะคะทุกท่าน ท่อซิ่งนะคะปลาย GS ค่ะ ซับเฟรมล่างนะคะ มีค้ำ X เท่ๆด้วยนะคะ ภาษีปี 63 ค่ะ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบนะคะ สีน้ำเงินแก้วนะคะ สีภายนอกก็ยังสวยอยู่นะคะ ถึงจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะทุกท่าน ราคาเพียง 47,000 บาทเท่านั้นนะคะ Honda Civic 4 door รถบ้านแท้ๆเกียร์ออโต้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เจ้าของเขาบอกว่ารับประกันการโอนด้วยนะคะ สนใจดูรถได้ที่รังสิตถนนซ่อมสร้างตรงข้ามโรงแรมพาราไดซ์อินนะคะทุกท่าน เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เน้นโทรสายตรงไปได้ตามเบอร์โทรที่ใต้คลิปนี้นะคะ รวมรถมือ 2 JK ได้ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะคะ ไว้ให้กับทุกท่านที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูกันก่อนได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ